เจ้านี่ก็คือปลาเก๋าดอกดำยักษ์ไซส์สิบกิโลกรัมนะครับตัวนี้ก็เจอที่ความลึกสามสิบเมตรย่ำกระหม่อมนี่ก็คือปลากระพงแดงนะครับฝูงนี้ก็มีจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะไซส์ตั้งแต่ ห้าถึงแปด กิโลกรัมนะครับและส่วนนี้ก็คือปลาเก๋ามุกนะครับปลาเก๋ามุกนี่ก็เป็นปลาเก๋าที่หายากในระดับหนึ่งเลยนะ ส่วนเจ้านี่ก็คือปลาที่หายากที่สุดเท่าที่จะหาได้นะครับถ้าไม่เทพจริงๆก็ไม่สามารถยิงปลาตัวนี้ได้นะเนื่องจากว่ามันตัวใหญ่มากๆเลยนะครับไม่เทพจริงก็ยิงไม่โดนหรอกนะนี่ก็คือปลากระมงมะพร้าวยักษ์นะครับส่วนนี้ก็เป็นปลากระพงแดงที่น้องพัดได้ย่ำเอวแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับและนี่ก็คือปลากระมงมะพร้าวน้อยนะครับผมเล็งหัวย่ำกระหม่อมนี่ก็คือปลากระพงแดงเมื่อตอนแรกนะครับที่ผมได้ย่ำกระหม่อมไปตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดของวันนี้เลยนะน้ำวันนี้ก็ใสมากเลยนะครับผมมองเห็นน้องพัดไกลมากกว่า ยี่สิบห้า เมตรเลยนะครับวันนี้ผมลงน้ำลึกมากเกินไปนะครับทำให้ผมเกิดอาการแบบนี้นะครับและเพื่อเป็นการเสียเวลาพวกเราก็มาติดตามรับชมรับฟังคลิปเต็มกันเลยดีกว่านะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นะครับและตอนนี้ผมก็กำลังดึงปืนยิงปลาอยู่นะครับปืนกระบอกนี้ก็มีชื่อว่าออก้าวีนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักปืนกระบอกนี้ดีนะปืนกระบอกนี้ก็มีมูลค่าถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสมากับเจ้าของปืนกระบอกนี้อีกนะครับผมก็เลยขโมยปืนกระบอกนี้จากเจ้าของเข้ามาเพื่อที่จะลงไปย่ำกระหม่อมปลาเพื่อที่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แล้วมาดูกันดีกว่าครับการหายการกั้นหายใจลงไปครั้งแรกของผมในวันนี้ผมจะเจอปลาอะไรแล้วผมก็จะยิงปลาอะไรให้ดูนะ มาถ้าพร้อมกันแล้วก็กั้นหายใจลงไปพร้อมกันเลยนะครับ เมื่อลงมาได้ประมาณ สิบห้า เมตรนะครับผมก็ได้มองไปเห็นกับฝูงปลาหูช้างนะครับทุกคนเห็นไหมด้านบนเนี่ย ฝูงปลาหูช้างฝูงนี้ก็เป็นฝูงที่ใหญ่มากเลยนะครับน้ำหนักแต่ละตัวก็น่าจะอยู่ที่ สามถึงห้า กิโลกรัมได้นะก็เป็นตัวที่ใหญ่มากเลยครับ ด้านข้างที่ว่ายผ่านหน้าจอนี่ก็เป็นปลาเหลืองญี่ปุ่นนะครับไอตัวเขียวๆหางเหลืองเนี่ยซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับเป้าหมายของผมไม่ใช่ปลาเล็กๆน้อยๆพวกนี้แน่นอนครับผมต้องหาปลาตัวใหญ่ที่อยู่ด้านล่างหน้าดินนู่นนะผมต้องลงไปถึงด้านล่างนู่นนะครับเพื่อที่จะหาปลาตัวใหญ่ไว้ย่ำกระหม่อมนะครับผมก็พยายามมองหาปลาไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเจอปลาตัวใหญ่นะและในที่สุดผมก็ได้เหลือบมองไปเห็นกับฝูงปลากระพงแดงยักษ์นะครับ แล้วผมก็ได้เหลือบไปเห็นกับปลาเก๋ามุกอีกเนี่ยตัวนี้ก็คือปลาเก๋ามุกนะครับแวบแรกที่ผมเห็นผมคิดว่าเป็นปลาเก๋าเสือนะแต่ว่าพอมองดีๆมองใกล้ๆเอ้ามันคือปลาเก๋ามุกนี่ว่า ค่อยๆเล็งใกล้ๆหัวเท่านั้น จิ้มเรียบร้อยครับมาดูภาพช้ากันอีกรอบหนึ่งนะผมค่อยๆไหลตัวไปช้าๆนะครับค่อยๆเล็งหัวนะผมพยายามยิงหัวเพื่อที่จะให้มันตายไปในทันทีนะครับเพราะว่าถ้ายิงแล้วไม่ตายมันจะ วิ่งไปพันหินด้านล่างแล้วผมลงไปเอาไม่ได้นะครับเพราะมันลึกเกินไปนะความลึกตรงนี้ก็อยู่ที่น่าจะสัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เมตรได้แล้วมั้งถ้าลงไปพันก็มันมันเหนื่อยเออยิงให้นิ่งไว้ก่อนดีกว่านะครับ แต่รอบนี้ก็ยิงแล้วมัน โดนจุดที่เข้าหัวทะลุออกหางนะเป็นเป็นปลายากเลยครับมันก็เลยว่ายไม่ได้นะครับก็เป็นโชคดีของผมไปที่ไม่ต้องเหนื่อยกับการที่ปลาวิ่งไปพันตามก้อนหินนะครับยิงเสร็จแล้วผมก็รีบว่ายขึ้นผิวน้ำให้ไวๆเลยนะน้ำวันนี้ก็ใสมากๆเลยนะครับใสแบบว่า โคตรใสอะแต่ว่าพอว่ายขึ้นว่าย พูดอะไรวะเนี่ยตอนว่ายจะถึงผิวน้ำนะครับทุกคนเห็นไหมมันเป็นสีเหลืองเว้ยเหลืองๆเขียวๆเนี่ยก็คือผิวน้ำมันออกออกมัวๆขุ่นๆนะครับแต่ว่าด้านล่างนี่ใสปิ๊งเลยนะและในตอนนี้นะครับผมก็ได้ว่ายถึงผิวน้ำแล้วนะผมก็ได้ดึงขึ้นมานะครับปลาตัวนี้ก็ไม่ดื้อไม่ซนเลยนะครับยิงแบบนี้นี่คือปลานิ่งทุกตัวเลยนะ มันว่ายไม่ได้นะครับมันมันกลายเป็นปลาย่างแหละ แน่ก็คือปลาแต้มแรกของผมในวันนี้นะครับนั่นก็คือปลาเก๋ามุกนะ ตัวนี้ก็น้ำหนักน่าจะ เจ็ดแปด กิโลกรัมได้มั้งผมไม่ได้ไปชั่งนะครับอันนี้ก็คืออาหารที่มันกินเลยนะที่มันขย่นออกมานะครับนั่นก็คือหมึกยักษ์นะนี่ถ้าใครอยากตกปลาเก๋าเนี่ยเอาหมึกยักษ์ไปตกได้เลยมันแดกแน่นอน ต่อมาเราก็มาดูการดำครั้งที่สองของผมกันดีกว่านะครับมาดูกันดีกว่านะครั้งนี้ผมจะเจอปลาอะไรนะครับแล้วอยากให้ทุกคนมากั้นหายใจตามผมไปอีกครั้งหนึ่งนะครั้งนี้ผมก็ดำมาบนเหนือฝูงลูกปลาตัวน้อยๆนะครับเพื่อที่จะหาปลาล่าเหยื่อที่มาไล่กินปลาเล็กพวกนี้นะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะเจอปลาอะไรนะระหว่างที่ผมดำลงไปนะครับผมก็จะค่อยๆตีฟินช้าๆนะเพื่อที่จะให้ร่างกายมันเผาผลาญออกซิเจนได้น้อยที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้กั้นหายใจได้นานๆนะแล้วเราก็ต้องใช้สายตาในการสอดส่องมองรอบๆนะครับเพื่อที่จะหาปลาเป้าหมายของเรานะ ตอนนี้ผมลงมาผมก็ยังไม่เจอปลาเป้าหมายที่ผมต้องการนะครับ มีแต่ปลาตัวน้อยๆนะยังไม่เจอปลาใหญ่เลยนะครับ ด้านหน้านั้นก็เป็นฝูงปลาหูช้าง อันนี้ก็เป็นปลาเรนโบว์รันเนอร์นะครับมันมันตัวไม่ค่อยใหญ่ผมเลยไม่ค่อยอยากได้นะครับด้านล่างนี้ก็เป็นปลากระมงมะพร้าวนะ เป้าหมายของผมก็คือปลากระพงแดงแล้วก็ปลาเก๋าตัวใหญ่นะครับ แต่ผมลงมาสักพักนึงแล้วผมก็ไม่เจอนะครับก็เอาตรงนี้แทนแล้วกันนะปลากระมงมะพร้าวน้อยย่ำกระหม่อมเรียบร้อยครับดูภาพช้ากันอีกรอบหนึ่งนะปลาตัวนี้มันค่อยว่ายตรงขึ้นมานะครับแล้วก็หันข้างให้ผมนะผมไม่รอช้าเล็งหัว กดไกลูกดอกลอยไปปัก ก๊อกเรียบร้อยครับตัวนี้นิ่งเลยนะ ที่ยิงไปเข้ากระดูกพอดีนะครับก็เลยทำให้ปลามันน็อกไปนะครับทำให้มันวิ่งไม่ออกว่ายไม่ออกนะ ยิงเสร็จแล้วผมก็ค่อยๆว่ายขึ้นมานะครับตรงนี้ก็ความลึกน่าจะสัก สิบแปด สิบเก้า เมตรได้แล้วมั้งครับไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะตรงนี้ และเจ้านี่ก็คือปลากระมงมะพร้าวนะครับก็คือปลาแต้มที่สองของผมในวันนี้นะ ต่อมานะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าการดำลงไปครั้งนี้ผมจะเจอปลาอะไรบ้างนะผมก็ลงมาจุดเดิมเลยนะครับลงมาบนเหนือฝูงลูกปลาน้อยๆนะเพื่อที่จะมาตามหาปลาล่าเหยื่ออีกตามเคยนะครับ ลงมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ผมก็ได้มองไปเห็นและเห็นฝูงปลากระพงแดงด้านล่างแล้ว ทุกคนมองเห็นไหมครับแดงๆด้านล่างนั้น ไม่ใช่แดงดิไอจุดดำๆด้านล่างนั่นนะครับเนี่ยทั้งฝูงเลยนะปลากระพงแดง ผมก็ค่อยๆดำลงไปต่อเรื่อยๆนะครับจนจนอกผมเริ่มแน่นนะครับปอดเริ่มโดนแรงดันน้ำบีบตัวลงไปแล้วนะ นี่นะครับเห็นไหมครับฝูงปลากระพงแดงเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เลือกไม่ถูกแล้วก็ยังลังเลอยู่นะว่าจะยิงดีหรือเปล่านะครับถ้ายิงไม่ตายนี่ก็มีโอกาสที่มันจะวิ่งไปพันหินด้านล่างสูงนะและถ้าหากวิ่งไปพันหินนะครับผมก็หมดปัญญาที่จะลงไปเอาเหมือนกันนะเพราะว่ามันน้ำมันลึกกันนะ ตอนนี้ก็เกือบสามสิบเมตรแล้วนะครับประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เมตรนะ ทุกคนเห็นไหมฝูงปลากระพงแดงเยอะมากแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า action ผมมาแล้วมันแบบมันตีที่อกอะอกมันแน่นเกินแล้วมันบีบลงไปแล้วผมจะอ้วกอะครับตอนเนี้ย ผมก็เลยเออไม่ไหวแล้วถึงจะลงไปอีกแค่เมตรสองเมตรผมก็สามารถยิงได้แต่ผมผมไม่ฝืนดีกว่านะครับขึ้นผิวน้ำดีกว่านะทุกคนลองฟังเสียงผมให้ดีนะครับ ก็ตามนั้นเลยครับผมก็เกือบแตกไปนะครับเมื่อครู่นี้ แล้วมาดูการดำครั้งต่อไปกันดีกว่านะครับหลังจากที่เมื่อกี้ที่ผมพักผิวน้ำได้พอแล้วเอาครั้งนี้ลงไปแก้มืออีกครั้งหนึ่งนะ มาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะเจอฝูงปลากระพงแดงฝูงเมื่อกี้อีกหรือเปล่านะ ลงมาในกลางน้ำนะครับผมก็ทุกคนลองสังเกตที่มือผมแล้วก็ปืนนะผมได้จับยางแล้วก็ลูดนะครับลูดเพื่อให้เกิดเสียงทำให้ปลามันสนใจและว่ายมานะครับแต่ตอนนี้ผมได้มองไปเห็นปลาเก๋าใหญ่เว้ยทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวผมชี้ดูนะ นี่ตรงที่ผมชี้นะประมาณตรงนั้นน่ะ ก็คือปลาเก๋าผมเห็นว่าเป็นปลาเก๋าแล้วเขายังไม่รู้เป็นปลาเก๋าอะไรนะ ผมก็ค่อยดำลงไปดิ่งตัวลงไปหาเลยครับ นี่มันลอยอยู่นิ่งๆเลยนะ จากการสันนิษฐานของผมแล้วตัวนี้น่าจะน้ำหนักเกินสิบกิโลกรัมแน่ๆเลยนะ นี่มันก็มองเห็นผมแล้วมันค่อยๆมองหน้าผมนะ ตัวใหญ่มากเลยนะครับอันนี้ยิงไกลมากเลยนะเพราะว่าผมลงไปไม่ถึงแล้วมันปอดผมจะระเบิดแล้วนะครับ ผมก็ยิงระยะไกลเลยนะปุ๊บดูภาพช้ากันอีกรอบหนึ่งดีกว่านะนี่นะครับมันจ้องหน้าผมอยู่นะ แล้วผมก็ค่อยเล็งไปที่หัวนะครับอันนี้ก็ยิงระยะไกลมากนะจากปลายปืนก็น่าจะห่างสัก ห้าถึงหก เมตรนะครับ ผมก็กดไกที่หัวไปปุ๊บ กว่าลูกดอกจะพุ่งไปถึงปลานะครับปลาก็พุ่งไปก่อนนะจนลูกดอกก็ไปติดตรงช่วงข้างตัวด้านด้านท้ายของปลานะครับทำให้ปลาตัวนี้มันหลุดไปนะก็สะกิดไปนิดนึงนะติดอยู่นิดเดียวนะครับปลาก็ยาวเกือบเท่าลูกดอกนะตัวนี้ก็ไม่แน่อาจจะน้ำหนักมากกว่าสิบห้ากิโลกรัมเลยนะก็เป็นปลาเก๋าดอกดำที่ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าปลาตัวนี้ที่ยิงหลุดไปแล้วมันจะตายหรือเปล่านะครับมันบาดเจ็บนะบอกไว้ก่อนนะครับปลาตัวนี้โอกาสตายแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าลูกดอกมันแค่สะกิดมันเองนะและจากคลิปที่มันผ่านมานะครับที่ผมเคยยิงปลาตอนกลางคืนแล้วก็มีปลากุศลาดโดนยิงขาดครึ่งตัวมันก็ยังไม่ตายนะครับจนแผลมันสมานหายไปแล้วนะอันนี้ก็นะครับก็เป็นอีกหนึ่งการยืนยันนะครับว่ามันจะรอดนะครับตัวนี้แต่ตอนนี้ผมจะผมจะตายเองนะครับลงไปลึกเกินนะ ไว้รอบหน้าเข้ามาเจอกันใหม่นะไอ้ปลาเก๋าดอกดำ มาครั้งต่อไปนะครับผมก็ลงมาอ๋อตอนนี้ลงมาดูน้ำใสๆเฉยๆครับนี่ทุกคนเห็นน้องพัดไหมน้องพัดอยู่ไกลๆนะผมก็ยกนิ้วโป้งให้วิธีหนึ่งนะนี่นะครับมาดูกันต่อมาดีกว่านะครับว่าครั้งนี้ผมจะลงไปแล้วผมจะเจอปลาอะไรนะทุกคนก็มากลั้นหายใจและดำลงไปพร้อมๆกับผมกันเลยดีกว่านะ อันนี้ผมกับน้องพัดดำจะรู้เหลี่ยมกันหมดแล้วนะครับว่าเหลี่ยมของกองนี้มุมไหนมุมไหนมีปลาอะไรบ้างนะครับอันนี้มุมนี้ก็จะลงไปยิงปลากระพงแดงนะและตรงนี้ก็เป็นจุดที่ลึกมากๆด้วยนะครับ ฝูงกระพงแดงเนี่ยลงไปสักกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็อยู่ตรงนี้นะครับถึงยิงกี่ครั้งมันก็ไม่ไปนะ แต่ปัญหามันไม่ใช่อยู่ที่ปลามันไม่ไปนะครับปัญหาอยู่ที่ผมเนี่ยนะที่ลงไม่ถึงเองนะครับน้ำมันลึกชิบหายเลยนะ และตอนนี้ผมก็ลงมาน่าจะยี่สิบเมตรแล้วนะครับก็ยังเห็นพื้นยังอยู่ไกลอยู่นะ ถึงครั้งนี้ผมตั้งใจจะลงมายิงปลากระพงแดงนะครับแต่ผมก็ต้องมองหารอบๆนะเผื่อที่จะเจอปลาเป้าหมายที่ตัวใหญ่กว่าปลากระพงแดงนะครับ พยายามสังเกตรอบๆให้ดีนะครับเผื่อที่จะเจอสุไพรส์นะอยู่ดีฉลามโผล่มาข้างเอวเนี่ยเดี๋ยวแต่ตั้งหลักไม่ทันนะครับเดี๋ยวตกใจนะเดี๋ยวต่อยไม่ทันนะครับ นี่ผมก็เริ่มโฟกัสที่ปลากระพงแดงแล้วนะ ฝูงปลากระพงแดงฝูงนี้ก็เป็นฝูงที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ผมอยากให้มันอยู่ผิวๆน้ำมาจะได้ยิงง่ายๆมันอยู่ลึกเกินดูดิ ลงมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้ยังไม่ถึงปลาเลยนะ นี่นะครับปลามันก็มองเห็นหมดแล้วมันค่อยๆว่ายมาหาผมแล้วนะครับนี่มีปลาปากแหนบด้วยทุกคนเห็นไหมด้านล่างขวามือตัวใหญ่มากนะปลาหัวเสี้ยมแล้วปลาปากแหนบนะครับแต่เป้าหมายของผมก็คือปลากระพงแดงตัวนี้ เล็ง ย่ำกระหม่อมเรียบร้อยครับยิงเสร็จผมก็ต้องรีบกระชากดึงขึ้นมานะเพราะว่าผมไม่อยากให้มันวิ่งไปพันก้อนหินนะครับถ้ามันวิ่งไปพันก้อนหินนี่ก็คือจบเลยนะครับลงไปเอาไม่ได้นะไอ้ตรงพื้นด้านล่างที่ปลามันวิ่งจะไปพันเมื่อกี้นะครับก็ความลึกก็น่าจะสามสิบแปดได้มั้งสามสิบเจ็ด สามสิบแปดเมตรนะครับผมลงไปไม่ถึงนะลงไปนี่ตายแน่นะครับตอนนี้ก็จะตายเลยนะดูดิผมก็มองผิวน้ำไปตอนไหนจะถึงสักทีวะเนี่ย เราก็เหลือบเห็นนะครับน้องพัดลงมาช่วยดึงนะครับผมก็เลยปล่อยเชือกไปนะแล้วผมก็รีบว่ายขึ้นมาเอาอากาศนะ ถึงสักที นี่นะครับมาแล้วมาแล้วหลังจากที่ดึงมาอย่างยาวนาน ตัวนี้ทำเทพเกือบขิดนะน้อง แกต้องเป็นอาหารชั้นเยี่ยมของเราในวันนี้ นี่ก็คือปลากระพงแดงยักษ์นะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักกี่โลไม่รู้ ไม่ได้ชั่งสักตัวนะครับ ปลาของวันนี้ไม่ได้ชั่งสักตัวเลยนะ ก็จากการคำนวณคร่าวๆก็น่าสักแปด เจ็ดแปดโลนะครับ ทุกคนเห็นรอยแผลตรงแก้มมันไหมมันไปโดนอะไรมาวะเนี่ย มันกัดกันเองหรือเปล่า แต่ถ้ามีคนไปยิงก็น่าจะไม่ใช่นะ ไม่น่าจะมีใครลงไปยิง เออ แล้วว่าจะมีนะ เห็นมีคนหลายๆคนบอกว่ามีคนลงไปยิงดำแท้งลงไปยิงอยู่นะ อันนี้น้องพัดโชว์เทพนะครับ ดูดิทุกคน น้องพัดยิงปลาหมอตะกับในทะเลได้ ดูดิ โคตรตึงอ่ะ แล้วตัวใหญ่ด้วยนะ ดูดิ เท่านิ้วโป้งอ่ะ เท่าเล็บนิ้วโป้งนะครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ ลงไปสามสิบเมตรยิงปลาตัวเท่านี้ขึ้นมา โคตรตึง โคตรอันตราย ดูดี ปลาหมอตะกับอ่ะ
อย่างตึง ยิงได้ไงวะ
กลับมากับการดำน้ำยิงปลาของผมต่อนะครับ ทุกคนก็มากลั้นหายใจตามผมลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับว่าครั้งนี้ผมจะเจอปลาอะไรนะ การดำครั้งนี้ของผมนะครับ ผมก็จะดำไปจุดเดิมเมื่อกี้เลยนะครับ จุดที่เจอฝูงปลากระพงแดงนะ มาดูกันดีกว่านะครับ ว่าครั้งนี้ฝูงปลากระพงแดงฝูงเมื่อกี้มันจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับ จากที่ก่อนหน้านี้ผมยิงไปนะครับ ทำให้มันตกใจนะ ก็มาลุ้นกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะ และตอนนี้นะครับผมก็ลงมาที่ความลึก ยี่สิบ กว่าเมตรแล้วนะ ผมก็ได้มองเห็นกับฝูงปลากระพงแดงแล้วนะครับ ทุกคนมองเห็นไหมครับ อยู่ไกลๆนู่นนะ อยู่อย่างไกลเลยเว้ย ผมก็ค่อยๆดำลงไปอีกนะครับ เพราะว่ามันอยู่ยังอยู่ไกลอยู่นะ และผมก็ใช้ skill เทพนะครับ โดยการหลอกล่อให้มันว่ายมาหาผมนะ นี่มันก็ว่ายมาหาผมทั้งฝูงเลยนะครับ มันค่อยๆว่ายเข้ามา ผมก็ใจะเย็นค่อยๆไหลไปหามันช้าๆเหมือนกันนะ ครั้งนี้ผมจะได้ยิงหรือเปล่า ตอนนี้อกผมเริ่มแน่นแล้วนะครับ ไม่ใช่เริ่มแน่นเนี่ย มันแน่นมาสักพักหนึ่งแล้ว แน่นจนจะทนไม่ไหวแล้ว ขอสักตัวหนึ่ง เล็งตัวไหนดี ตัวไหนดี เหนียวไกล ยิงเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็เข้าตรงแก้มนะครับ แล้วมันก็ลูกดอกไปกระแทกโดนตรงช่วงคอมันนะทำให้ตรงช่วงเอ่อช่วงเหงือกเหงือกตรงคอปลามันขาดด้วย ไม่ใช่มันขาดดิมันตึงอ่ะ มันตึงแล้วมันว่ายไม่ไปเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวดึงขึ้นมาเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ามันตึงยังไงนะทำให้ปลามันมันว่ายไม่ไปนะครับ ส่วนตอนนี้ผมขอเอาชีวิตรอดให้ขึ้นที่ถึงผิวน้ำก่อนนะ นภัสก็ลงมาช่วยดึงแล้ว อ่ารอดตาย
ไอสัตว์แต่ตอนนี้ยิงตายเลยนะตัว
และนี่ก็คือปลากระพงแดงตัวที่สองที่ผมได้นะครับ เสียงอาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ พากนานเกินเสียงเริ่มเปลี่ยนแล้ว นี่ทุกคนดูตรงเหงือกมันดีเห็นปะ ลูกดอกมันแรงเกินไง มันกระแทกเข้าหน้ามันแล้วก็ทำให้คอมันหักนะครับ ทำให้ว่ายไม่ไปนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ ไม่ต้องลำบากกับการดึงปลาขึ้นมายากๆนะ และตอนนี้นะครับนภัสก็ยิงปลาอะไรไม่รู้นะครับ นี่นภัสกำลังดึงขึ้นมานะ ผมก็ว่ายมาดูนะครับ มาลุ้นตามนภัสนะว่านภัสยิงปลาอะไรนะครับ คาดหวังว่าให้เป็นปลาเก๋ายักษ์เนี่ย มันดึงขึ้นมาแล้วทำอะไรอยู่นะอ๋อเชือกพันปลายปืน นี่มาดูปลานภัสกันดีกว่า นภัสบอกเกือบแตกนะครับ เมื่อกี้ว่ายขึ้นมาเกือบไม่ถึงผิวน้ำนะ อารมณ์เหมือนที่ผมยิงกระพงแดงเมื่อกี้น้ำมันลึกเกินนะครับ น้ำมันลึกจัดอะ นี่นะครับ มาแล้วมาแล้วนี่ก็คือปลากระพงแดงที่นภัสยิงเมื่อกี้นะครับ นี่ตัวใหญ่นะ น่าจะสักห้าโลได้อยู่มั้ง สี่ห้าโลแล้วครับ เอ้ยห้าโลได้อยู่ นี่ เอ้ยไม่ถึงแล้วครับ นี่เหลือสามโลแล้ว เนี่ย สามโลครับ ประมาณสามโลนะ มาทุกคนก็มาลุ้นตามผมไปอีกครั้งหนึ่งกันดีกว่านะครับ แล้วก็อย่าลืมกลั้นหายใจตามผมลงไปด้วยนะ การดำครั้งนี้ของผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะเจอปลาอะไรนะ ผมก็ดำมาจงตรงเหนือฝูงลูกปลานะครับ พยายามหาปลาล่าเหยื่ออีก นั่นแหละ เออ ตามหาปลาล่าเหยื่อนะ ตอนนี้ผมก็ได้ลงมาถึงกลางน้ำนะครับ ความลึกก็น่าจะสัก สิบเจ็ดสิบแปด เมตรได้ละมั้ง ผมก็ได้เจอฝูงปลากระมงมะพร้าวนะครับ ตัวใหญ่เลยนะ ผมเช็คเชือกให้ดีก่อนเดี๋ยวเผื่อยิงไปแล้วมันโดนแล้วเชือกวิ่งไปพันปืนปืนหายอีกนะ นี่นะครับเห็นไหมครับ ฝูงปลากระมงมะพร้าวตัวใหญ่ด้วย แล้วปัญหาคือมันอยู่ไกลมาก ผมเล็ง เหนี่ยวไกลไปเลยระยะไกลชึบลูกดอกไปยังไม่ถึงปลาเลยครับ ปลาว่ายหนีก่อนแล้วนะ มันอยู่ไกลเกินนะครับคำนวณผิดพลาดนะ แล้วก็อดแดก และนี่ก็คือปลารอบแรกที่ผมได้ขึ้นมานะครับ นี่ก็ผมก็ได้ปลา เอ่อกระบงมะพร้าวตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ปลากระพงแดงสองตัว แล้วก็ปลาเก๋าบุ๊กตัวหนึ่งนะครับ ทั้งหมดก็สี่ตัวนะ
โอ้ โห
ปลากระพงแดงสีสวยมากเลยนะครับ นี่ผมก็ได้สองตัวนภัสก็ได้สองตัวนะครับ นี่ก็นภัสได้ปลาเก๋าดอกดำตัวหนึ่งด้วย ดูเทียบกับมือดิ ตัวใหญ่มาก
พอใจยังพี่เจ พอใจยัง <laughs> คุ้มไหม ไม่คุ้ม <laughs> ห้าหมื่นเลย
แต่เราใช้ชีวิตบนเกาะได้อีกหลายวันนะเนี่ยกับกับปลาที่เราเนี่ย
เมื่อกี้นี่ก็คือพี่เจนะครับ พี่เจนี่ก็เป็นเจ้าของปืนแล้วก็เจ้าของคนที่จ่ายค่าเรือทริปนี้ให้นะครับ ก็คือเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ยักษ์เลยนะ อันนี้ผมก็เลยดำลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นี่ก็มาดูกันนะ นี่ก็คือปลาตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ นั่นก็คือปลากระมงมะพร้าวนะ นี่ทุกคนเห็นไหมว่ายนิ่งๆช้าๆ ผมนี่ไม่รอช้าดำลงไปเล็งกลางตัวเท่านั้น เหนี่ยวไกเรียบร้อยครับ แล้วทุกคนดูจังหวะนี้ให้ดีนะ เชือกมันพันปลายปืนไว้แล้วผมก็พยายามดึงกระชากกระชากแล้วก็ว่ายดูดิผมว่ายอยู่กับที่อ่ะ ว่ายไม่ขึ้นนะครับปลาดึงแรงเกิน สุดท้ายผมทนไม่ไหวนะครับผมก็ต้องทิ้งปืนไปนะปล่อยปืนให้มันติดกับเชือกไปนะครับสีน้ำครั้งนี้ไม่ได้แปลกตาไปจากเดิมนะครับเพียงแค่ว่าผมเปลี่ยนกล้องนะแบตกล้องผมหมดนะครับกล้องผมใช้ Osmo Action สี่นะครับส่วนกล้องตัวนี้ที่ผมเอามาใช้นี่ก็เป็นกล้องของพี่เจนะครับก็เป็นกล้อง GoPro สิบหรือสิบเอ็ดนี่แหละครับ ก็สีก็จะประมาณนี้นะสีมันไม่ปรับให้นะครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ใส่ red filter นะ ส่วนของ Osmo Action ที่ผมใช้นะครับผมไม่ได้ใส่ red filter นะก็สีมันปรับให้เองนะครับ ผมไม่ได้จะพาดพิงนะครับผมแค่บอกให้ฟังเฉยๆว่าอันไหนมันดีอันไหนไม่ดีนะครับก็เผื่อมีใครอยากได้กล้อง Action Camera นะครับผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าเป็น Osmo Action ดีกว่านะครับ นี่แล้วก็มาดูปลาตัวนี้กันต่อเลยดีกว่านะครับผมก็ดึงขึ้นมาผิวน้ำละ เมื่อกี้ผมลงไปก็น่าจะสักสิบแปด สิบเก้าเมตรนะครับแต่ใช้เวลากับการดึงปลาเมื่อกี้สักพักหนึ่งนะทำให้ผมเกือบสู่ขีดไปเลยนะ จริงๆเชือกไม่ได้พันปลายหรอกครับแต่น้องพัดเอาเอาเชือกไปทับกับไอ้นี่ไปเชือกไปทับกับไอ้เชือกลูกเชือกเชือกปืนอะเชือกลูกดอกอะทำให้มันยิงแล้วมันพันปลายปืนไป ก็คือปกติมันก็ไม่พันหรอกตอนผมหยิบมาใช้ผมก็ไม่ได้ดูก่อนด้วยนะครับมาถึงก็ดึงยางลงไปไล่หาปลาเลยนะ แต่ก็ยังดีนะครับที่ผมเทพนะครับก็เลยไม่เป็นอะไรนะ นี่ปลาขึ้นมาแล้ว และนี่ก็คือปลากระมงมะพร้าวน้อยนะครับตัวใหญ่ไม่ได้สักตัวเลยนะเจอไซส์สิบ ยี่สิบว่ายอยู่ยี่สิบเมตรไอ้ห่างยี่สิบเมตรเอาอะไรไปยิงมันนะครับได้แต่ตัว สองสาม โลตัวน้อยๆ สองสาม โล สามสี่ โลนะ ไปแล้วก็กลับขึ้นเรือดีกว่านะครับนี่ก็เป็นปลาแต้มสุดท้ายของวันนี้แหละ ก็กลับฝั่งกันดีกว่านะครับและนี่ก็คือผลงานทั้งหมดของวันนี้นะครับนี่ปลากระพงแดงปลาปากแหนบนะนภัสปากแหนบตัวนึงด้วยที่เห็นนอนๆก็คือปลากระทงล่มนะครับไม่ใช่ปลาของผมนะเอามาฝากไว้ในตู้แช่เขาเฉยๆนะครับปลาที่พวกเราได้วันนี้นะครับพวกเราก็ไม่ได้ขายสักตัวนะก็แจกไปแล้วก็มาทำกินกันนะครับส่วนคลิปวันนี้ก็จบลงกันไปแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าครับถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับส่วนตอนนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับบาย